ว่าที่เจ้าสาวอย่างญาญ่าอุรัสยาเซอร์ไพรส์วันเกิดว่าที่เจ้าบ่าวอย่างณเดชน์คูกิมิยะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หวานฉ่ำยิ่งกว่าเค้กซะอีกค่ะ เป็นโมเมนต์วันเกิดของพระเอกที่ว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะ เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา บรรยากาศของงานเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นเอามากๆ นอกจากครอบครัวที่น่ารัก แม่แก้วน้าๆและน้องชายน้องสาวของณเดชน์คูกิมิยะแล้ว ยังมีพี่เอศุภชัยเจมมาที่เกี่ยวก้อยพายลีลดามาร่วมปาร์ตี้ และอวยพรวันเกิดด้วยอย่างน่ารัก และคนที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือว่าที่เจ้าสาวคนสวยอย่างญาญ่าอุรัสยาที่ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มณเดชน์ บอกเลยว่าโมเมนต์ของการถือเค้กมาอวยพรวันเกิดนั้นหวานฉ่ำยิ่งกว่าเค้กเอามากๆ เพราะดูจากสายตาของทั้งสองคนนั้นที่มองกันทำเอาหลายคนเนี่ยแทบละลายกันไปเลย นี่ยังไม่ใช่งานแต่งนะจ๊ะเนี่ยยังหวานฉ่ำละมุนขนาดนี้ รอดูวันแต่งงานกันได้เลย รับรองน้ำตาลล้นทุกเฟรมจริงๆ เราไปชมคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะฮะแบบว่าอบอุ่นมากเลยแบบว่าทุกคนมาแบบอยู่ในวันที่แบบอีกวันหนึ่งสำคัญของชีวิตก็สามสองแล้วคุณแม่แก้วขอบคุณแม่ปลานะครับขอบคุณพี่เอพี่เซ้งพี่ออนแล้วก็พี่อาแล้วก็เพื่อนๆทุกคนจากขอนแก่นด้วยนะฮะ uh, thank you guys. แก้วขอบคุณแม่ปลานะครับขอบคุณพี่เอพี่เซ้งพี่ออนแล้วก็พี่อาแล้วก็เพื่อนๆทุกคนจากขอนแก่นด้วยนะฮะ uh, thank you guys. Speak English, okay? <laughs> I'm very good when I'm a bit tipsy, okay? So thank you all you guys to be um, here for me. um, appreciate I'm very appreciated and I hope that we're gonna keep like this relationship for the, all of my life. Thank you you guys so much. Um, thirty-two now, but I try to be my best in thirty-two. I try to be my best for me.
For my family, my family, my family, and for Russia aspirant. So, um, thank you.
แล้วทางด้านสาวญาญ่าอุรัสยาเนี่ยก็ไม่พลาดโมเมนต์สำคัญโพสต์รูปคู่พร้อมกับว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มณเดชน์พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษแบบสั้นๆว่า Happy birthday to my babe and in the whole my world โดยแปลเป็นภาษาไทยว่าสุขสันต์วันเกิดเพื่อนรักของฉันในโลกอันกว้างใหญ่ อีกทั้งยังมีแฟนๆและเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงอีกมากมายที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มณเดชน์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะ งานนี้เนี่ยทางด้านเพจมาดามเม้าท์ก็ขออวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะด้วยนะคะ ที่อายุครบรอบ สามสิบสอง ปีแล้ว เรียกได้ว่าเข้าเลขสามขนาดนี้แล้ว เมื่อไหร่จะมีข่าวดีแต่งงานเร็วๆกันสักทีนะคะ เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างลุ้นรอติดตามเอามากเลยทีเดียวค่ะ กับการแต่งงานของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเนี่ยตอนนี้สถานะก็คือว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวนั่นเองค่ะ หลายคนเนี่ยก็ลุ้นเอามากเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าวันเกิดปีนี้เนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครบทั้งสองครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงทั้งเอศุภชัยและทางด้านหนุ่มเจมมาเนี่ยก็ไปร่วมงานวันเกิดด้วยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจเอามากๆเลยทีเดียวละค่ะ แต่สิ่งอื่นใดเนี่ยก็มารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าคู่นี้จะลงเอยแต่งงานเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเมื่อไหร่ จะใช่ปีหน้าหรือไม่ก็มารอลุ้นรอติดตามเอาใจช่วยคู่นี้กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ